รีวิวเครื่องเล่นเทป ซี ดี แล้วก็วิทยุนะครับ เป็นแบบหูหิ้ว เป็น boombox นะครับ เป็นยี่ห้อ Sony CFD-S หนึ่งร้อย นะครับ สำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆ แนะนำตัวนี้นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ ด้านล่างจะเป็นช่องใส่ถ่าน ใช้ถ่านทั้งหมด หก ก้อนเบอร์ดีนะครับ อันนี้ไม่ได้ลองให้ใช้ถ่านเยอะเกินนะครับ สภาพสวยนะครับ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองไม่ดราม่านะครับ ตัวใหญ่ครับ เสียงแน่นมีเมกะเบสนะครับ ตัวนี้ Sony CFD-S หนึ่งร้อย นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ แต่เริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ กดปุ่ม power นะครับ อันนี้จะเป็นหูฟัง ปุ่ม power แล้วก็อันนี้ตั้ง sleep ก็คือตั้งปิดเครื่องได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ไปทดสอบระบบ ซี ดี ซี ดี รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม แผ่นก๊อปแผ่นลอยอ่าน แต่ลอยมากๆนี่จะสะดุดนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ลอยเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ สำหรับ ซี ดี ที่ test ใสๆแล้วมันก็จะอ่านปกตินะครับ แต่สำหรับหัวอ่าน Sony นะครับ เรื่องอ่านเร็วเนี่ย ไม่ไม่แนะนำว่าอาจจะ next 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 ไป play เป็น track สอง track สามแบบเร็วนี่ไม่ใช่ของ Sony แน่นอนนะครับ ถ้า Toshiba เนี่ยเร็วแน่นอน อันนี้ขอข้ามไป track สองเลยนะครับ Sony เนี่ยจะอ่านประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแผ่นลอยมากนะครับ ถ้าเป็น Toshiba เป็นอะไร Panasonic เนี่ยจะอ่านแบบ next track next track next track แบบเร็วเลย แต่สำหรับ Sony ก็สไตล์เขานะครับ อ่านอ่านปกติ แต่ว่าเวลา next track จะช้าหน่อยนะครับ ตามแผ่นนะครับ แผ่นจะเป็นรอยน้อยรอยเยอะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดจาก ซี ดี ลงเทป เครื่องนี้อัดจากวิทยุลงเทป อัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ อาจจะพวกไมค์ลงเทปได้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Mega Bass on off นะครับ ใช้งานได้ อันนี้ volume นะครับ อันนี้เสียงขึ้นเสียงลงนะครับ ตรงนี้จะตั้งโปรแกรม ซี ดี เป็น Request All โปรแกรมนะครับ ได้หมดนะครับ ตัวนี้เลือก track ดู track นะครับ ส่วนนี้ฟังก์ชัน ซี ดี วิทยุเทปนะครับ Play Pause Next Reverse จูนคลื่นอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่ากด track ตรงนี้ก็ได้ หรือว่ามา next track ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ฮะ track ได้ประมาณสิบกว่า track นะครับ แล้วก็สามารถเมมขึ้นวิทยุได้ด้วยนะครับ สถานะไฟติดครบ จะมา next track ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยฮะ next track นะครับเนี่ยฮะและ ซี ดี ของระบบ Sony เนี่ยจะประมาณนี้นะครับ จะหน่วงหน่อยนะครับ ไม่ได้แบบ next ตึ๊บ next ตึ๊บ next ตึ๊บไปเลยนะฮะ สไตล์เขานะครับ กด stop นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดเมื่อกี้นะครับจาก ซี ดี นะครับ ก็กดมาที่เทปก็คือปุ่มที่สาม กอขวาแล้วก็กด play นี่ที่อัดเมื่อกี้นะครับ เทปกอหน้ากอหลังปกติเต็มระบบเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ อันนี้เทป โอ้แยกสตูดิโอใช้ขวาชัดเจนนะครับ เดี๋ยวทดสอบอระบบวิทยุก่อนนะครับ วิทยุเลื่อนตรงกลาง หน้าจอ แอล อี ดี เนี่ยจะอยู่กับฝาเทปอย่างนี้เลยนะครับ จูนคลื่นก็คือลบบวกตรงนี้นะครับ ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรา กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น เอ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวทดสอบ เอ เอ็ม มันจะ auto detect ขึ้นเองเวลาเจอคลื่นจะหยุดเองเนี่ยนะครับ
ในต้นชั่วโมงหน้าครับ
กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น เอ ฟ เอ็ม นะครับ มันจะ detect คลื่นเองเวลาเจอคลื่นนะครับ สำหรับคลื่นก็แล้วแต่บางพื้นที่นะครับ
มาด้วยความบังเอิญหรือด้วยการแข่งแย่งเบียดบังมาจากผู้อื่น
อยากจะเมมคลื่นก็กดค้างนะครับ อยากเมมเลขแปดก็กดค้าง
พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิ
จะกระพริบหนึ่งรอบนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญคิดมาครบ
นะครับเดี๋ยวทดสอบอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ
ในพระราชพิธีกาญจนาภิเษกทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปี
หาคลื่นก็คือบวกลบ แล้วก็มาเมมคลื่นก็กดเลขค้างไว้นะครับ
รับฟังข่าวครั้งต่อไปในเวลาสิบสามนาฬิกาอิคณิน
อยากเมอยากเมมเลขไหนก็กดค้างไว้เลขนั้น
บุญประเสริฐศูนย์ข่าว
แล้วเราก็มากด
ค่ะ
ที่เราค้างไว้ประมาณนี้นะครับ
หนึ่งเดือนเนี่ยมาทำงานสิบเจ็ดวันอันนี้ในมุมของอาตงก่อนนะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ หนึ่งเดือนเนี่ยมาทำงานสิบเจ็ดวันแต่รับเงินเดือนเนี่ยเต็มเดือนจนสุดท้ายแล้วทั้งฝั่งของในตรงเขาบอกเขาทนไม่ไหว
ระบบสตูดิโอนะครับ
หลายๆพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ในร้านเป็นการที่
เดี๋ยวจะสอบฟังที่อาจจากวิทยุนะครับ
มาทำงานสิบเจ็ดวันอันนี้ในมุมของอาตงก่อนนะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
อันนี้ที่อาจจาก วิทยุเมื่อกี้นะครับ
หนึ่งเดือนเนี่ยมาทำงานสิบเจ็ดวันแต่รับเงินเดือนเนี่ยเต็มเดือนจนสุดท้ายแล้วทั้งฝั่งของในตรงเขาบอกเขาทนไม่ไหว
สำหรับคนที่ชอบเบสหนักแนะนำตัวนี้นะครับมีเมกะเบสแล้วก็
หลายๆพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ในร้าน
เสียงแน่นมากเพราะตัวมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบระบบอัดเต็มระบบนะครับ
幸せ。私はパパお嫁に行くの。
เบสหนักนะครับ เบสหนักมากนะฮะ ระบบแยกขวาสตูดิโอชัดเจนนะครับ
瞳閉じれば夕焼け雲よ、私は行きたいふるさとへ。幼い日の心のまま。
โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ